Z T V.
เปอโยประเทศไทยจัดกิจกรรมทดสอบยนตรกรรม The All New Peugeot สองศูนย์ศูนย์แปด เอส ยู วี ณ บางกระเจ้า โอเอซิส ใกล้ใจกลางกรุงเทพ พร้อมเพลิดเพลินไปกับมนต์เสน่ห์และสมรรถนะของยนตรกรรมฝรั่งเศสอันเป็นเอกลักษณ์ The All New Peugeot สองศูนย์ศูนย์แปด เอส ยู วี มาพร้อมกับดีไซน์โดดเด่น เข้มและเฉียบคมทุกมิติ ตัวถังกระทัดรัดขับสนุกในเมืองได้อย่างคล่องแคล่ว เน้นรายละเอียดการดีไซน์ตามสไตล์ยนตรกรรมจากฝรั่งเศส สะท้อนความเป็นสิงห์ผยองทุกมุมมอง ขับสนุกด้วยขุมพลังเบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดสอง ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้า ตอบสนองดีทุกช่วงรอบ ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ สู่ล้อคู่หน้า ขับสนุก เร่งแซงทันใจและใช้เชื้อเพลิงคุ้มค่า มาพร้อมความมั่นใจในทุกสภาพเส้นทางกับดิสเบรกสี่ล้อ จับคู่กับช่วงล่างหนึบแน่น สไตล์รถยุโรป เป็นรถยนต์รุ่นแรกและรุ่นเดียวใน segment ที่มีห้องโดยสารสุดไฮเทค ผ่านการปรับปรุงให้พิเศษเหนือระดับกับเทคโนโลยี สาม มิติที่ลอยขึ้นมาอยู่ใกล้สายตาผู้ขับมากยิ่งขึ้น ช่วยเพิ่มความฉับไวในการตอบสนองของผู้ขับ พวงมาลัยขนาดกระทัดรัด ควบคุมง่าย ให้ความรู้สึกกระชับ จอทัชสกรีนอเนกประสงค์ขนาด เจ็ด นิ้ว แสดงผลได้หลากหลายและคมชัด รองรับเทคโนโลยีการเชื่อมต่ออันทันสมัย
ตัวนี้เป็น เอส ยู วี ขนาดเล็ก เขาเรียกว่าเป็น Compact เอส ยู วี ล่าสุดของเปอโยที่เราเปิดตัวมานะครับ พิเศษจริงๆก็คือเป็นรุ่นที่เป็นฝรั่งเศสคันเดียวในประเทศไทยที่เปิดตัวมาเนี่ยในราคาที่ดึงดูด แล้วก็เป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้น ดีไซน์ก็จะเห็นว่ามีความโฉบเฉี่ยวนะครับ ตั้งแต่ด้านหน้าไปถึงด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุด สองศูนย์ศูนย์แปด ตัวนี้ได้รับรางวัล Red Dot Award เมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นรางวัลที่เกี่ยวกับการออกแบบยอดเยี่ยมสำหรับรถยนต์ครับผม
The All New Peugeot สองศูนย์ศูนย์แปด เอส ยู วี กับดีไซน์ที่แตกต่าง สะกดทุกสายตา สะท้อนบุคลิกเฉพาะตัว ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ลงตัวกับคนรุ่นใหม่ สัมผัสตัวจริงได้ที่โชว์รูมและศูนย์บริการเปอโยทั่วประเทศค่ะ